สวัสดีวันอาทิตย์ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ สำหรับเช้าวันนี้ วันนี้ก็ไปลอง search ที่ Google คำว่านิยามความสุขที่แท้จริง สิ่งที่มันขึ้นมาก็คือ เขาบอกว่าความสุขที่แท้จริงคือความสุขที่อยู่ในตัวคุณ เป็นความสุขที่เกิดจากการที่คุณพอใจในตัวเองและสิ่งที่คุณมี พอใจกับร่างกายจิตใจและจิตวิญญาณของตัวเอง ความสุขที่แท้จริงคือการที่คุณรู้สึกรักตัวเอง บางคนเรียกสิ่งนี้ว่าความสงบ <laughs> อ่านแล้วพอวิเคราะห์ทันไหมคะ ไปเจอบทความหนึ่งของ คุณไทเกอร์รัตนา เขียนโดยคุณไทเกอร์รัตนานะคะ ความสุขคืออะไร วิธีหาความสุขให้ตัวเอง คุณไทเกอร์เขียนได้น่าสนใจมาก คุณไทเกอร์บอกว่าเราใช้เวลาส่วนมากเพื่อที่จะเรียนรู้วิธีการเข้าสังคม ต้องพูดยังไงคนอื่นถึงจะชอบ ต้องทำยังไงถึงจะเป็นการเคารพผู้ใหญ่ แต่หลายคนอาจจะสงสัยว่าจะเข้าสังคมไปเพื่ออะไร หากตัวเราเองไม่มีความสุข หากเราเข้าโซเชียลเราจะเห็นว่าคนอื่นโพสต์รูปไปเที่ยว โพสต์รูปครอบครัว เหมือนกับว่าสังคมรอบตัวพยายามจะบังคับนิยามความสุขให้กับตัวเรา ยิ่งเราเข้าสังคมและเล่นโซเชียลเยอะ เรายิ่งถูกสั่งสอนให้เปลี่ยนมุมมองให้เข้ากับคนอื่น แต่ว่าไม่ว่าสังคมจะว่ายังไง พอผ่านไปนานๆ เราก็จะเริ่มเข้าใจว่าความสุขของแต่ละคน มันไม่เหมือนกัน และไม่มีสูตรสำเร็จอะไรที่จะใช้ได้เหมือนกันทุกคน ก็จริงนะคะ คือความสุขของคนเรามันไม่เหมือนกัน อย่าไปตัดสินคนอื่นว่าเขามีความสุขหรือไม่มีความสุข จากสิ่งที่เราเห็น บางครั้งสิ่งที่เขาทำอันนั้นอาจจะเป็นความสุขของเขา ก็ได้ แต่โดยพื้นฐานแล้วก็คือ การที่เราจะมีความสุข หรือจะทำสิ่งไหนที่ให้เรามีความสุข ก็อย่าไปเบียดเบียนคนอื่นนะคะ อันนั้น <laughs> มันไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้อง <laughs> อีกอย่างนะคะ ถ้าเราถามวิกิพีเดีย ว่าความสุขคืออะไร ในวิกิพีเดียเขียนไว้ว่า ความสุขก็คือความสบายกายสบายใจ ก็จริงนะคะ เขียนได้ถูกต้อง แล้วถ้าเกิดมีใครได้มาฟัง บทความนี้ ที่นามาอ่านให้ฟัง แล้วได้ยินเสียงแมวก็ไม่ต้องตกใจนะคะ มันไม่ใช่เอฟเฟกต์แต่อย่างใดค่ะ มันเป็นปกติค่ะที่แมวบ้านพี่จะร้องแบบนี้ แล้ว ก็ไม่รู้จะห้ามมันยังไงนะคะ <laughs> โอเค ยังไงก็ขอบคุณมากนะคะ แล้วก็ขอให้วันนี้เป็นความสุขของทุกคนนะคะ Happy Sunday ค่ะ บ๊ายบาย